ภาพที่เหมือนคุณไม่เคยเห็นนะครับเป็นภาพแรกของชีวิตที่คุณเห็นนะครับ
แล้วตอนแรกที่จะไม่ดูน้องแล้วเล่าให้เขาฟังสิคะ
ตอนไหนนะ
ตอนที่ผ่า
อ๋อตอนแรกขอคุณหมอบอกว่าขอดูหน่อย คุณหมอบอกว่าอย่าพึ่งเลยครับเอาไว้ให้น้องออกมาก่อนแล้วค่อยดูดีกว่าแล้วก็แบบไม่เป็นไรครับผมไม่กลัวเลือดก็เลยลุกขึ้นไปดูนิดนึง
เออเก่งไหมล่ะ
แล้วเป็นไง
แล้วเป็นไงคุณหมอเราก็หน้าซีดคุณหมอบอกว่าเอายาดมไหม ไม่กลัวครับแต่มันเห็นของ คนใกล้ชิดตัวเองมันก็
คือท้องมันแหวะออกแล้วไม่รู้เท่าที่เห็นนะ
มันเป็นแผลเปิดอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
เราก็ทำใจกล้าไปแต่มันก็ไม่ work
ไม่เป็นไรครับหมอขอดูเท่าที่เขาเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วมันมีไอ้ฉากกั้นเราอยู่ใช่ไหมคะเขาก็อยู่ตรงฉากกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาอ้อมก็เห็นเขาแบบเพราะเรารู้เรื่องทุกอย่างก็เห็นเขายืนแล้วเขาก็
ใช่ใช่
<laughs> นั่งลงมาแบบ
พี่อ้อมไม่ได้วางยาสลบยังรู้
บล็อกหลังรู้เรื่องทุกอย่าง
วินาทีแรกที่ได้ยินเสียงลูกรู้สึกไงบ้างคะ
คืออ้อมพอเขาบอกว่าออกมาแล้วเพราะเราไม่รู้เรื่องแต่รู้ว่าเหมือนแบบเขากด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 ดันออกไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ทำไมอะทำไมไม่ได้ยินเสียงอะเสียงอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทันได้ยินก็ถามหา
เขาไม่ร้องดังมากเขาร้อง
เขาก็จะแง่
ใช่
เหมือนลูกแมวเลย
เหมือนลูกแมว
แง่แล้วก็แง่แง่อะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมร้องแค่นี้คุณนะทำไมร้องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดังขึ้นมานิดนึงก็เออโล่งใจ
โล่งอกยิ้มออก
แล้วเห็นหน้าน้อง ปุ๊บน้ำตาไหล
ร้องไห้ไหมคะ
มีร้องไห้น้ำตาซึม
ไม่เห็นหน้าน้องตอนแรกเราก็งงๆอะค่ะว่าแบบ ว่าเอ๊ะแบบใครอะเพราะเราเพิ่งเคยเห็นใช่ไหมแล้วก็อยู่กับเรามาตั้ง9 เดือนแต่ว่ามา รักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนที่หายเมายาแล้วอะเพราะเราโดนมอร์ฟีนโดนยาสลบโดนไม่ใช่ยาสลบยาแก้ปวดโดนอะไรเยอะแล้วเขาฉีดยาให้นอนหลับพอหายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาน้องมาอุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็รัก เออซึ้ง
ร้องไห้ไหมเห็นน้องร้องไห้
ก็ซึมซึมนะ
อืม
ซึมซึมแบบ นี่แหละเอออย่าพูดเลยเนอะร้องไห้ยิ่ง sensitive อยู่นะ
อาร์ตล่ะคะเห็นลูกร้องมีแบบแอบร้องไห้ไหมคะวินาทีแรกที่เห็นน้องร้อง
ผมเหรอฮะ
ใช่
ไม่ร้องไห้ครับมันตกใจมันไม่เคยเห็นนะครับมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเห็นแต่มันก็ไม่ร้องไห้
พี่อาร์ตคะแวบแรกเห็นแล้วหน้าเหมือนใครเลยอะไรเงี้ย
ผมก็ดูไม่ออกครับดูไม่ออกจริง
ดูไม่ออก
คนรอบข้างว่าไงคะว่าหน้าเหมือนพี่อ้อมหรือหน้าเหมือนพี่อาร์ต
ก็พอตอนหลับตาอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องหลับตาบอกว่าเหมือนอ้อมแต่พอลืมตาแล้วก็ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเหมือนใคร
เหมือนอ้อม
เหมือนอ้อมอ่ะจริงๆคือมีแต่คนบอกว่าเหมือนอ้อมเพราะว่าถ้าดูอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าเหมือนใครแต่ว่าพอเอารูปอ้อมตอนเด็กๆอะค่ะมาเทียบก็เหมือนอ้อมเพราะอ้อมแต่เหมือนตอนหลับตาเนาะแต่ลูกกระตาดำยังไม่รู้ยังไม่ทราบว่าเหมือนใครค่ะ
ก่อนที่จะผ่าคลอดก็มีเตรียมพร้อมเพื่อนๆมาให้กำลังใจเพียบเลยพี่อ้อม
ใช
เยอะ
่
มีใครบ้างยังไง
ก็เพราะว่าเพื่อนๆมาเนาะ
มันเลยทำให้เรารู้สึกเข้าไปแล้วเรามีเหมือนมีพลังช่วยเราอ่ะแบบมาพร้อมกับ่ความกล้าหาญกับความสนุกเป็นประสบการณ์ที่สนุกแล้วเราก็แบบ
ใช สนุก อ่า
เออ happy พอตอนน้องออกมาก็แบบก็มีเพื่อนๆรออยู่คุณพ่ออ้อมก็มารออยู่ด้วยก็คือเขียนมาให้เขาดูก็แบบโอ้โหเขานึกว่าเหมือนอย่างเงี้ยฮะเออเหมือนกับผู้สื่อมวลชนมารออยู่
พี่ๆมาให้กำลังใจมันก็แบบ
ใช่มาให้กำลังใจเหมือนกันมันก็
สนุกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเปียกเห็นหลานแล้วเป็นไงบ้างคะ
ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น อืม
พ่อเหรอคะตอนแรกเนี่ยพ่อจะขอเข้าไปด้วย เมาเลยดีกว่า
<laughs> อย่าเดี๋ยวโดน
ไม่ใช่เมาที่จะอุ้มก่อนไง
อ๋อได้
เพราะว่า พ่อก็จะขอเข้าไปด้วยใช่ไหมคะพี่อาร์ตเขาก็ไม่ว่าให้พ่อเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อเขาบอกว่าเนี่ยเอาคุณตาแล้วกันเรียกคุณตากับคุณพ่อคุณตาเขาก็บอกว่าเขาจะอุ้มหลังก่อนคนแรกเขาจะไปนั่งจับมืออ้อมอ้อมก็บอกว่าพ่อไม่กลัวเหรออะไรเขาก็บอกว่าเขาจะอยู่ไอ้หลังม่านอันนี้เขาจะนั่งจับมือเมื่อไหร่เขาได้ยินเสียงแว้เนี่ยเขาจะอุ้มคนแรกอะไรเงี้ย ปรากฏว่าก็เวลาผ่านไปอ้อมก็พี่อาร์ตก็เห็นเอ๊ะทำไมไม่พูดนั่งเงียบๆพอพ่อกลับบ้านไป คุณอาไม่ยอมหรอกนะน้อง <laughs> คุณอาจะอุ้มลูกของคุณอาคนแรก <laughs> เรื่องอะไรจะให้คุณตาอุ้มก่อน
อ๋อไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วเดี๋ยวคุณอาจะไปแอบกระซิบหมอว่าให้หมอส่งคุณหมอสมเจต
คุณหมอสมเจตเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกันมาก่อน
เขาก็จะไปกระซิบเพื่อนเขาว่าให้เอาลูกเขาอะให้เขาก่อนอย่าไปให้คุณตาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ส่ง ส่งนี่
แต่นี่ยังไม่รู้นะแต่ตอนนี้รู้แล้วไม่รู้จะโดนอะไรอีกเลยนะ
เออใช่ใช่
แต่สุดท้ายแล้วก็คือเหมือนแบบทางโรงพยาบาลเขาเป็น security ความปลอดภัยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสะอาด่เขาก็เลยให้คุณพ่อเข้าได้คนเดียวคุณตาก็เลยอด
ความสะอาด ใช ใช่ อาจารย์นั่งเฝ้าอยู่หน้าห้อง
คุณตาก็นั่งเฝ้าคุณตาสีน้ำตาซึม
อืม
ได้ข่าว
ใครเห่อมาก
ให้เหมือนกัน
ฮะเหรอ
พี่อาร์ตอะ
เผยยังไงบ้างอะครับพี่อ้อม
ค่ะ
เผยยังไงบ้าง
ก็ให้ทุกคน <laughs> เล่นกับลูกดูลูกจนตอนนี้น้องแบบเหมือนทัชชิ่วเยอะๆนิดนึงเฮอมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เผลอให้ทุกคนอุ้มหมด อ่ะลูกฉันแบบมันคือเหมือนรางวัลนะครับเราก็อยากแชร์รางวัลของเราให้กับแบบ
ใช่
อืม
คนที่เรารัก
พี่อาร์ตตอนอุ้มน้องครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับตอนที่ได้สัมผัสเขา
คุณอาร์ตอุ้มนี่น้องไม่ได้อุ้มอ่ะ
ใช่ก็อุ้มให้น้องไง
ใช่
ก็คือเดี๋ยวขอเล่าเผาอ้อมบ้างก็คืออุ้มลูกเนี่ยจากคุณพยาบาลมาให้เขาเขาก็มองเสร็จพี่อาร์ต
อ้าว
ทำไมน้องเขาตาตี นะทำไมน้องเขาขนเยอะทำไมเขาผมหยิกอ่ะผมหยิกนี่โอเคผมหยิก
จริง
ใช่ใช่ลูกเราเหรอ
แต่เราอ่ะ มันแวบแรกอะนะคะมันก็งงๆว่าแบบ ว่าเอ๊ะแบบตาเราก็ไม่ได้แบบติแต่จริงๆคือน้องเขาบวมไงคะ
รวม
บวมแล้วเราก็เบลอยาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาตอนหลังที่เห็นเขาแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซึ้งอ่ะแบบรู้สึกแบบ
อืม
รักน้ำตาซึมน่ารักลูกเราน่ารักที่สุด <laughs> ของเรานะไม่ใช่ที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> น่ารักที่สุดของเรา
น่ารักที่สุดของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ซึ้ง
ได้ไปเข้าคอร์สไหมคะพี่อาร์ตในการช่วยแบบเลี้ยงน้องอะไรเงี้ยมันจะมีการคอร์สที่แบบคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงน้องอะไรเงี้ย
ไม่ได้เข้าเลยครับเดี๋ยวจะมาเรียนที่นี่ครับ
อืม
นี่เพิ่งเรียน ห่อผ้าไปนะคะ ห่อผ้าแล้วก็อาบน้ำเพิ่งดูเขาอาบเมื่อเช้าพรุ่งนี้ใครจะอาบก่อนคะ
น้องก็ได้
ไปยิงฉุบ
<laughs> เอาเลย
ให้คุณอาอาบก่อนก็พรุ่งนี้จะอาบน้ำน้องอะไรเงี้ย
ตกลงแล้วจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่คะ
ก็จะอยู่ไปเรื่อยๆ ก็เพราะว่าตั้งใจกะว่าจะเลี้ยงเองอะค่ะแล้วก็คิดว่าคงจะต้องแบบอยู่จนเราแบบแผลเราโอเคอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าที่ต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชน
อืม ใช่
นักข่าวทุกคนด้วยที่เราขอเลื่อนเพราะว่าไม่ค่อยสบายเยอะเหมือนกันตอนแรกนึกว่าโอเคไงคะก็เลยนัดวันรุ่งขึ้นเลยก็เข้าใจว่าอยากจะให้แบบข่าวด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็น่ารักแต่พอดีเลือดต่ำมาก
เลือดก่อนตอนคลอดตอนก่อนคลอดก็จางอยู่แล้วใช่ก็เลย
เลือดจาง ค่ะ แล้วพอคลอดปุ๊บเสียเลือดไป
นิดหน่อย
แล้วก็เลยต้องให้เลือด
ใช่
เพราะว่าแบบเหมือนลุกขึ้นไม่ได้เลยอะ
ก็เลยต้องเลื่อน
คือนอนซมเลยจนคุณหมอเข้ามาเยี่ยมแล้วก็เหมือนเราไม่เห็นอะไรเลยอะแบบ ถึงลูกถึงมาเราถึงแบบเบลอว่าใช่เหรออะไรเป็นยังไงเพื่อนมาก็ใครมาอะไรคือถ้าสะกิดเนี่ยรู้ตัวแต่ ไม่มัน คือพอเลือดจางเกล็ดเลือดมันต่ำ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 ไปเรื่อยๆร่างกายมันผลิตไม่ทันใช่ไหมคะมันก็จะเหมือนไปเรื่อยๆอ่ะหมอเขาก็บอกว่ามันอันตรายอย่างเงี้ยก็เลยต้องให้เลือดพอให้เลือดปุ๊บเราก็ค่อย recover กลับมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกที่แบบอะไรก็ไม่รู้แบบงงแบบนอนอย่างเดียวเลยพอออกมาปุ๊บ
งง
อะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยแบบแย่
แต่พอได้เลือดไปก็แข็งแรงเดิน
ได้เลือดไปก็กลับมา
เหมือนเดิมเหมือนธรรมดา
นมตอนนี้โอเคไหม
โอ้ยเล็กๆก่อนรักหวานเดี๋ยวโตขึ้นมาค่อยให้เพิ่ม
เดี๋ยวจะเคล็ดแล้วค่ะคุณ
ค่อยเล็กๆให้หลาน
เอาข้าวหน้าไก่มาให้ด้วย
ข้าวหน้าไก่แล้วให้ กินไม่ได้ข้าวหน้าไก่ให้แม่กิน
แก่แล้ว
โอ้ thank you
จิน อาจิน
อาจินจะมาตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ตื่นไม่ไหว จินอยู่บ้าน
จ๋า พี่จ๋าหันหลังไม่ได้จริงๆจ้ามีแผล
เท่านี้พอแล้ว ยังโชคดีไม่มีอาเจียน ก็
มีอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เปรี้ยวอะครับเปรี้ยวเหมือนเนี่ยเหมือนตอนเนี้ย
ไม่ยมมาดัน
เออเหมือนเธอ
ฉันไม่กิน
เธอก็กินกระจายเหมือนกัน
ตะกะตะกาเหมือนที่ฉันไม่
ถูกต้อง ขึ้นมา5 โลแล้วครับ
หรอ จริงเหรอเร็วไป
เพิ่ง2 เองรับรองไปฟังเสียงเหมือนกัน
แล้วสรุปเรียบร้อยน้องเรียบร้อยบอกนะคะ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
เราไม่ได้ถือเคล็ดครับ เพราะคุณพ่อบอกว่าเรื่องดีไม่ต้องถือ เราอะครับก็ เหอะก็หนิงพยายามจะให้พูดกับลูกแต่ไม่รู้จะพูดยังไง
เดี๋ยวสิ4 เดือน5 เดือนลูกคนแรก
คุณปู่คุณย่าตื่นเต้นคุณยายตื่นเต้น ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแต่นี่มันก็เห็นว่าวันนี้มาตื่นเต้นให้เขาไปเพราะว่าวันที่เขาขอแต่งงานเราอยู่ด้วย
แล้วขอแต่งงาน
ร้องไห้แทน
เราสองคนก็แบบไม่ได้ร้องไห้พอบอกจีน <laughs> ร้องไห้โอ้ จิน
พี่จิมมีแพ้ท้องแทนไหมคะมีแพ้ท้อง
เอ้ยเขามีนะแพ้ท้องแทน
ไม่มีเลยครับเป็นไงอ่ะ
อาเจียนเปล่า
อันนั้นอาเจียนอยู่แล้ว
เมาอาเจียน
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
เออจะได้มาเล่นกัน
ใช่นี่ก็คือจริงๆแล้ว plan
เป็นล็อตเดียวกัน
อยู่แล้วนะแบบมีทีวีไปกินข้าวเที่ยงกันแล้วก็ยังคุยกันอยู่แล้วพี่อ้อมผมอยากมีเร็วๆผมจะได้ตาม
คืออ้อมมาสนิทกับจินมากแล้วแบบจินแต่งงานกับน้องกับหนิงเราก็พอรู้จักหนิงแบบอยู่แล้วก็เออดีเลยอ้อมกับพี่อาร์ตสนิทกันสนิทกับจิน
ดูแลพี่หนิงยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดูแลเหมือนปกติที่ดูแลทุกวันครับ
เขาดูแลดีหนิงอยากได้อะไรเขาก็สรรหา
ให้กิน
หนิงอยากกินอะไรแปลกๆไหม
ยังไม่มี
กินดินอะไรอย่างเงี้ย
แมลงทอดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีครับ
อารมณ์ไม่หงุดหงิดแปรปรวน
มีบ้างครับตามฮอร์โมนของคนท้อง
เขียวๆแต่เรารับได้ใช่ไหมคะเวลาเขาหงุดหงิด
ต้องได้ครับ ต้องได้ จำได้ป่ะพี่อาร์ตตอนพี่อาร์ต
น่าดูเจือนนะ
นี่คือ2 เดือนก็อีกกี่เดือนข้างหน้า
7 เดือน
8 เดือนอีก8 เดือน
คนไม่เคยรับปีมังกรทัน
ทันครับธันวาครับธันวา
มีคิดชื่อยังคะ
คิดไว้แล้วครับถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะ
เดี๋ยวไหม
ฮะเดี๋ยวก่อนก็ได้แต่ยังไม่บอก
ไม่
ผู้หญิงคิดไว้แล้วผู้ชายต้องตั้งใหม่
อ่ะแล้วไม่ดูเลิกเหมือนพี่เหรอ
เลิกอะไร
เลิกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อ่ะ
ไหนบอกไม่เชื่อเรื่องเลิกไงไม่บอก
นี่กำลังจะบอกว่าไม่ได้นะต้องดูบ้าง
ดูยังไงอะว่าคลอดวันไหนอะเหรอ
เออ
อ๋อดูไว้แล้ว
อ๋อดูไว้แล้วเลย
ไหนพี่อ้อมบอกว่าไม่เชื่อไงเมื่อกี้
พี่ไม่เชื่อ
อ๋อเหรอ
นี่ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อเลย
พี่ค่ะแล้วหลังจากนี้จะให้พี่หนิงพักเบรกงานไหมคะช่วงท้องกำลังอ่อน
ช่วงนี้ก็พยายามไม่เบรกครับก็คือให้ทำงานอยู่บ้านเลยก็ ไม่เขาก็
งานครีมของเขาอะคะ
เขาก็ทำอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็เขาก็คุยโทรศัพท์แล้วก็จะมี จ้างผู้ช่วยมาคนหนึ่งคอยวิ่งให้เรื่องร้านที่จะทำข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ต้องระวังอะไรเป็นระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับที่นี่
ใกล้ๆใกล้ๆไม่นะคะ
ก็อย่าเดินเยอะ อย่าเดินเยอะ
อย่าเดินเยอะ
ใช่ไหมห้ามเดินเยอะใช่ไหม
ก็
แทบไม่ให้เดินเลยอ่ะไปห้างก็เข็นรถเข็น
บ้าจริงเหรอไม่แต่ว่าต้องมาเดินออกกำลังกายบ้างนะเดี๋ยวไม่แข็งแรง
เขาบอก3 เดือนแรกให้เดินเยอะไง
ดิฉันวิ่งมาราธอนเลย
ฉันเข็นรถเข็นเลย
ไม่เขินเลยจริง
ไม่ได้เห่อะแล้วนะ
ห้ามใส่ส้นสูงแล้ว
ห้ามแล้วเหรอ
เฮ้ยตอนงาน
7 เดือนยังใส่
งานฉันเธอยัง
งานเธอ
รองเท้าแตะเลยรองเท้าส้น
ก็มากับพี่อาร์ตไง ถ้าไม่มากับพี่อาร์ตก็แอบใส่
อ๋อเหรอ ไม่ให้ใส่เลย
ห้ามอะไรเป็นพิเศษไหม
พี่จิน
ไม่มีนะครับก็มีครับก็แบบอย่าก็คือให้ระวังการเดินเท่านั้นเองเพราะว่าเขาเป็นคนแบบซุ่มซ่าม
ลกเป็นไงคะลกปกติ
ปกติทุกอย่างเลยครับ
เกาะปกติ ดีใจด้วย
โอเคนะ
โอเคไหมคะ แหม จีนบอกว่ามาหาฉัน
ไม่แล้วนึกว่า ตอนแรกนึกว่าแถลงข่าวเมื่อวานก็เลยไม่มา
โดนอำ
ขึ้นลิฟต์มาปั๊บ
สับขาหลอกไม่รู้เรื่อง
งงเลยเดินตกใจออกจากลิฟต์มาเลยวะ
ไม่ต้องให้เลือดพี่ต้องให้เลือด